มาแล้วแอดโชคเงินแอดรัชนก สิบหก กันยา หกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วมาติวกันต่อกับการบ้านวิชาความปังใน อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่งถึงสี่ไปย้อนดูได้นะคะทุกคนจะได้ทันเพื่อนๆจ้ามาค่ะสมุดมาปากกาพร้อมวันนี้แอดมินมีชุดตัวเลขมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะและมีชุดตัวเลขของแอดรัชนกด้วยนะคะทุกคนรวมไปถึงแจ้งข่าวใบรับค่ะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะมาเริ่มกันจากใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีโชคชุดสองตัวลงล่างของเขางวดนี้สิบหกกันยายนค่ะทุกคนสี่หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลขหกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์และเลขเก้าสองนั่นเองซึ่งสองตัวนะคะทุกคนแอดรัชนกเขาให้เน้นๆที่วงกลมไว้ให้เลยนะสำหรับสองตัวลงล่างค่ะจะมีเลขหกสองกับเลขเก้าศูนย์อีกครั้งนะคะทุกคนชุดเน้นสองตัวลงล่างงวดนี้ของแอดรัชนกมีโชคให้เน้นๆไปที่เลขหกสองกับเลขเก้าศูนย์นั่นเองในงวดนี้สิบหกกันยายนเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีโชคจะมาไหมนะคะซึ่งก็ถือว่าชุดเน้นของแอดรัชนกมีโชคก็เป็นชุดตัวเลขที่สวยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นหกสองหรือว่าเก้าศูนย์นั่นเองนะคะและตามมาติดๆที่ชุดนี้ค่ะทุกคนไม่มีนามไม่มีฉายาเป็นการจับคู่สองตัวบนฟ้านะคะทุกคนเป็นคู่โต๊ะสองตัวบนฟ้างวดนี้นั่นเองสิบหกกันยายนเขาให้มาเพียงสองหางเท่านั้นนั่นก็คือเลขห้าแปดกับหกแปดเป็นคู่โต๊ะสองตัวบนฟ้างวดนี้นะคะทุกคนห้าแปดกับหกแปดอ่ะเด่นไปที่เลขแปดจะมาไหมสำหรับงวดที่จะถึงนี้เลขออกวันอังคารนะคะทุกคนบางคนก็บอกว่าระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้ให้ดีด้วยนะคะสำหรับเลขออกวันอังคารอ่ะมาลุ้นกันแต่แอดมินว่าออกปกติก็จะดีแล้วนะทุกคนออกแบบสวยๆสักงวดหนึ่งประมาณนี้นะทุกคนอย่างงวดที่ออกแปดหกห้านะคนก็ถูกสามตัวกันเยอะเลยนะคะและมาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดตัวเลขของแอดวันชัยนะคะแอดวันชัยให้มาค่ะทุกคนเป็นคู่เด่นเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้สิบหกกันยายนแอดวันชัยให้มานะคะคู่เด่นของเขาค่ะจะมีเลขสี่แปด ห้าแปดแล้วก็เลขเก้าแปดอีกครั้งนะคะทุกคนสี่แปด ห้าแปดและเลขเก้าแปดซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดวันชัยมีห้าแปดนี้มาตรงกันเลยนะคะกับคู่โต๊ดสองตัวบนฟ้าค่ะคู่โต๊ดสองตัวบนฟ้าใบนี้นะคะชุดนี้ก็มีเลขห้าแปด แปดห้าเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดวันชัยอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันรู้สึกว่าแอดวันชัยจะให้เด่นมาที่เลขแปดเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสี่แปด ห้าแปดและเก้าแปดนะคะต่อมาเรามาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดตัวเลขของเฮียจัดให้นั่นเองเลขออกประจำวันอังคารนั่นเองนะสำหรับสิบหกกันยายนเลขออกปกติไม่มีสัญจรค่ะทุกคนซึ่งชุดเน้นนะคะชุดเน้นสองตัวลงล่างของเฮียจัดให้ให้เน้นๆไปที่เลขเก้าสองค่ะทุกคนแล้วก็วงกลมอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดหนึ่งเน้นๆเก้าสองกับเจ็ดหนึ่งส่วนชุดรองของเขา ก็จะมีเลข แปดสอง ห้าสอง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลย ว่าชุดตัวเลขของเฮียจัดให้จะเข้าไหมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าชุดเน้นของเฮียจัดให้นะคะ มีเลข เก้าสอง นี้มาตรงกันเลยกับขับสองตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชค สองตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคให้มา ก็ถือว่ามีเลข เก้าสองสองเก้า เช่นเดียวกัน มาตรงกันเลยกับชุดเน้นของเฮียจัดให้นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้นะคะฉายาของเขาแอดโชคเงินนั่นเองให้มา สิบหก กันยายนค่ะ เด่นไปที่เลขสามกับเลขศูนย์นะคะทุกคนเลขสามจับคู่ค่ะ จะมีเลข สามสอง สามสี่ แล้วก็ สามเจ็ด รู้สึกว่างวดนี้ สามสอง สองสาม เป็นเลขที่ดังมากๆ บางคนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะทุกคนนายกคนที่ สามสิบสอง นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ในนี้ก็มี สามสอง ด้วยเช่นกันแอดโชคเงินให้มาส่วนเลขศูนย์นั้นจับคู่จะมีเลข ศูนย์สอง ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ และจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดนิติจัดไปแอดมินนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึง เพราะว่าเขามีชุดเน้นแล้วก็มีชุดเต็มด้วยนะคะทุกคนดูชุดเน้นก่อนเลยฝั่งซ้ายมือชุดเน้นของแอดนิติจัดไป สาม ตัวตรงๆงวดนี้นะคะสำหรับงวด สิบหก กันยายนแอดนิติให้เน้นๆไปที่เลข ศูนย์ห้าสี่ ค่ะทุกคนอีกครั้งนะคะ ชุดเน้น สาม ตัวหางเดียวของแอดนิติจัดไป นั่นก็คือเลข ศูนย์ห้าสี่ ค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะสิบหก กันยายนแอดนิติจัดไปให้มาค่ะ สาม ตัวจะมี ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็ แปดห้าสอง อีกครั้งนะคะทุกคน ศูนย์ห้าสี่ เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วก็ แปดห้าสอง นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดนิติจัดไปชุดสามตัวไม่ว่าจะเป็นชุดเน้น หรือว่าชุดเต็มชุดไหนจะมาเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลย ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยและที่สำคัญ ขอให้ออกตัวที่เราการเลยแอดมินเป็นกำลังใจให้นะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้ว ก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะทุกคนรวมไปถึงชุดนี้ค่ะเลขของแอดทะเลใจให้มาสิบหก กันยายนค่ะทุกคนรวมไปถึงสามตัวและสองตัวด้วยนะสำหรับสองตัวของแอดทะเลใจงวดนี้ค่ะจะมีเลข ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ห้าแปด ห้าเก้า สามห้า และ สามหก นะสามตัวให้มาจะมี สามห้าแปด สามห้าเก้า สามศูนย์ห้า แล้วก็ หกศูนย์ห้า นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกัน สามห้าแปด สามห้าเก้า ก็ถือว่าเป็นชุดตัวเลขที่สวยเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดทะเลใจจะเข้าไหมนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีเลข ห้าแปด ที่ตรงกันเลยกับเลขเด่นของแอดวันชัย แล้วก็ ห้าแปดแปดห้า มาตรงกันเลยกับใบขาวคู่โต๊ดบนฟ้าเช่นเดียวกันค่ะมาลุ้นกันแอดทะเลใจก็ให้ ห้าแปดแปดห้า มาเช่นเดียวกันรวมไปถึงสามตัวก็ลงท้ายด้วย ห้าแปด ด้วยมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับ สิบหก กันยายนนี้ว่าเลขไหนจะมานะคะ พูดถึงสามตัวของแอดทะเลใจก็ถือว่ามีเลข สามห้าแปด มาตรงกันเลยกับชุดนี้ไม่มีนามไม่มีฉายาค่ะทุกคน สิบหก กันยายนเขาให้มาสามตัว แปดห้าสาม นั่นเอง แอดทะเลใจให้ สามห้าแปด มาในชุดนี้ก็คือมีเลข แปดห้าสาม ให้ สาม ตัวมาหางเดียวค่ะทุกคน ส่วน สอง ตัวของเขานะ จะมีเลข หกสาม ห้าสาม แปดห้า แล้วก็เลข แปดสาม นั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวเขาให้เน้นๆไปที่เลข หกสาม กับเลข ห้าสาม นั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคนชุดเน้นของเขาในใบนี้ก็คือเลข หกสาม กับเลข ห้าสาม นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะ และสำหรับ สาม ตัวหางนี้ แปดห้าสาม สามห้าแปด ก็มาตรงกันเลยกับใบนี้ค่ะทุกคนไม่มีนามไม่มีฉายา ต้องแจ้งก่อนว่าใบนี้แอดมินเจอมาอีกทีนึงก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆ เห็นว่าให้ สาม ตัวเพียงหางเดียวเท่านั้นนะสำหรับชุดนี้ค่ะ สิบหก กันยายนให้ สาม ตัว สามห้าแปด มาค่ะทุกคนใน อี พี นี้ถือว่ามีเลข สามห้าแปด ตรงกันทั้งหมด สาม ใบไม่ว่าจะเป็นชุดนี้แอดทะเลใจแล้วก็ใบที่เป็นปากกาที่ไม่มีนามไม่มีฉายานะคะสำหรับชุดนี้ค่ะทุกคนมี สามห้าแปด แล้วก็ ห้าสามแปด ด้วยส่วน สอง ตัวนั้นเขาก็ให้มา สอง หางเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น สามห้า หรือว่า ห้าแปด นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกัน สามห้า กับ ห้าแปด สำหรับ สอง ตัวของเขารวมไปถึง สาม ตัวหางเดียวเช่นเดียวกันก็ถือว่าเลขนี้สวยเช่นเดียวกันในงวดนี้นะคะทุกคนและสำหรับใบนี้แอดมินก็เจอมาอีกทีนึงก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแอดพหัสนะคะสำหรับข้อมูลใบนี้แอดมินเจอมาจากแอดพหัสเช่นเดียวกันค่ะทุกคน สิบหก กันยายนให้มาเป็นเลขด่วน สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะทุกคน สาม ตัวหางเดียวเลยงวดนี้นั่นก็คือเลข สี่เก้าสอง นั่นเองอีกครั้งนะทุกคน สาม ตัวหางเดียวนั่นก็คือเลข สี่เก้าสอง นะคะ ส่วน สอง ตัวลงล่างหางเดียวเช่นเดียวกันค่ะ สอง ตัวลงล่างหางเดียวแขนแขนนั่นก็คือเลข เจ็ดแปด นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหม สาม ตัว สี่เก้าสอง สอง ตัวลงล่าง เจ็ดแปด แอดมินเจอมานำมาฝากเพื่อนๆเห็นเขาบอกว่างวดที่แล้วก็เข้า สาม ตัวอยู่นะคะและทีนี้แอดมินขอแจ้งข่าวอีกทีนึงค่ะทุกคนสำหรับเลขใบลับนะคะสำหรับใบลับใบนี้มีคนบอกว่าใบนี้เป็นใบปลอมค่ะทุกคน สิบหก กันยายนเลขใบลับ หกหก นะคะชุดนี้คือใบปลอมนั่นเองส่วนใบของจริงเห็นเขาบอกว่าเจ้าของข้อมูลยังไม่ให้มาหากว่าแอดมินเจอมายังไงแล้วก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนรอติดตามรับชมไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับใบนี้ค่ะทุกคนไม่มีนามไม่มีฉายาแอดมินเจอมาอีกทีนึงเห็นว่าให้สามตัวเพียงสองหางเท่านั้นงวดนี้ สิบหก กันยายนค่ะเขาให้สามตัวมาจะมีเลข แปดสามสอง กับ ห้าสามสอง อีกครั้งนะทุกคน แปดสามสอง กับ ห้าสามสอง แน่นอนว่าเลข สามสองสองสาม เป็นเลขที่ดังมากๆในงวดนี้นะทุกคนมาลุ้นกันว่าเลขดังจะมาไหม สามหนึ่ง ออกไปแล้วงวดนี้จะเป็น สามสอง ไหมเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยแอดมินขอเป็นกำลังใจให้นะทุกคนและหลังจากนี้นะคะทุกคนแอดมินขอแจ้งข่าวด้วยนะแอดมินจะหยุดสองวันก่อนนะทุกคนหลังจากนั้นเราจะมาเจอกันในคืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนค่ะทุกคนแอดมินจะลงคลิปย้อนหลังชดเชยให้อย่างแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าแอดมินติดธุระจำเป็นนะทุกคนแล้วมาเจอกันในคืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขู่สุคนเด้อค่ะเด้อ